ดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะว่าคุณลูกค้านะคะ จะเป็นผู้โชคดีของเราไหมนะคะ เชิญค่ะ เราได้เป็นสีส้มนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะคะ Gift voucher 5,000 บาทค่ะ ลูกค้าได้ส่วนลด 5,000 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะลูกค้ามาดูรถจากทางเพจนะคะ แล้วก็เช็คเครดิตผ่านเรียบร้อยนะคะกำลังจะให้ลูกค้าล้วงไข่เลยนะคะ ว่าจะได้ gift voucher เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเชิญลูกค้าล้วงได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ล้วงเลยค่ะ ดวงเฮงๆนะคะขอให้ได้รางวัล
ขอให้เฮงๆนะคะ
สูงสุดเลยค่ะนะคะ
ให้พี่อ้อเปิด
นี่ค่ะ รูปมือใส่นี่เลยค่ะ
โอเค
ขออนุญาตนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้
5,000 บาท
ย
ลูกค้าได้ gift voucher 5,000 บาท
นี่ค่ะคุณลูกค้า โอ้ยคุณลูกค้าได้ gift voucher 5,000 บาทนะคะ
5,000 บาทเลยนะคะ
นี่เลย
น้ำนะคะจะให้คุณลูกค้านะคะจับไข่จุ่มกันค่ะว่าจะได้รางวัลอะไรนะคะ มาเลยเชิญค่ะกวานกวานกวานได้เลยค่ะ ลูกค้ารู้สึกรุนเป็น gift voucher 5,000 บาทนะคะนี่
ลูกค้าเช็คเครดิตผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้น gift voucher กันว่าลูกค้าจะได้รางวัลอันไหนนะคะ ลูกค้าจับเลยค่ะ ขอให้ได้รางวัลใหญ่ ๆ นะคะนะ มีทุกอันเลยค่ะในนี้นะนะคะ ขออนุญาตเปิดนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน สามารถใช้เป็นโปรส่วนลดได้นะคะ ลูกค้าได้ gift voucher 5,000 บาทค่ะ นี่ค่ะลูกค้า 5,000 บาทนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้พี่บีนะคะ จับเสี่ยงรางวัลกับเราเลย ได้ 5,000 บาทค่ะ พี่บีได้ 5,000 บาทนะคะ
วันนี้นะคะคิมก็จะมาลุ้นรับ gift voucher ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าดูรถผ่านทางเพจมานะคะ เช็คเครดิตผ่านแล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาวิดีโอคอลหาลูกค้ากันเลยค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวเขย่าก่อน เขย่า เฮ้ยเส้นนี้เยอะ พี่เปลี่ยนไหม นี่นะคะพี่แต่หนูจะเปิดแล้วนะ นี่ค่ะ
หกงวด ช่วยผ่อน6 งวดค่ะ
ค่ะพี่ก็คือจะได้อยู่ที่6,000 บาทนะคะพี่
6,000 บาท